ขณะนี้เราถึง ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วนะคะ สรุปการเดินทางก็คือเอารถไปจอดบ้านพี่ลินค่ะ แล้วก็นั่งแท็กซี่ต่อมา <laughs> เพราะว่า
ไวมากครึ่งชั่วโมงไม่ถึงด้วย
ถึงแล้วนะคะ ถึงเร็วมากค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไป เขาบอกให้เราลงข้างอะไรนะ เดินไปแล้วก็กดลิฟต์ลงข้างล่างชั้น LG ค่ะ
สุดแล้วลงลิฟต์ไปชั้น LG
บรรยากาศกระจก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  <laughs> นี่
ลงพลังมาลัยกัน
สามเท่าสามเท่า
เอาพวงมาลัย
สามเท่านะคะ เราถึงกันแล้ว
เล่นอ่ะ
บรรยากาศเย็นกว้างขวางโปร่งโล่งสบายมากเลยค่ะ
ยายนั่งไหมเดี๋ยวถ่ายให้ อุ้ยสวยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องลงไปข้างล่าง อ๋อ ตรงนู้น
ยายนั่งไหม
ถึงแล้วเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ชมเป็นระยะระยะนะคะ มีบรรยากาศให้เราได้เก็บรูปภาพอะไรกันน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราลงไปชั้น LG ค่ะ